จังหวัดสุพรรณบุรีจัดงานโครงการปกป้องสถาบันสันติสามัคคี คนเดิมบางรวมใจพักรักในหลวงครั้งที่ 21 ค่ะ นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปกป้องสถาบันสันติสามัคคี คนเดิมบางรวมใจพักรักในหลวงครั้งที่ 21 บริเวณที่ว่าการอำเภอเดิมบางนางบวชตำบลเขาพระอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีปลัดจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะสมาชิกสภาจังหวัด ส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มสตรีจิตอาสาและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยโครงการปกป้องสถาบันสันติสามัคคี คนเดิมบางรวมใจพักรักในหลวง และย้อนวันวานเมืองสุพรรณบุรีนะคะอำเภอเดิมบางนางบวชครั้งที่ 21 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-5 ธันวาคม 2568 โดยได้รับเงินอุดหนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง มีวัตถุประสงค์เพื่อปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่งเสริมการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม และการสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ โดยจัดกิจกรรมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน การจำหน่ายสินค้าโอท็อปและอาหารอร่อยของดีอำเภอเดิมบางนางบวชค่ะ
พสกนิกรชาวจังหวัดสุพรรณบุรีกลุ่มแรกกว่า 750 คน เดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเดินทางมาตรวจเยี่ยมความเรียบร้อยและเป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนส่งพสกนิกรชาวจังหวัดสุพรรณบุรีจากอำเภอเมืองสุพรรณบุรีและอำเภอศรีประจันกว่า 750 คนโดยสารรถบัสจำนวน 17 คันนะครับเดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทกรุงเทพมหานครเพื่อร่วมแสดงความอาลัยและแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีมีส่วนราชการต่างๆอำนวยความสะดวกทางด้านความปลอดภัยสถานที่ตลอดจนอาหารและเครื่องดื่มอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ก่อนออกเดินทางเข้าสู่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังต่อไป
วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีร่วมกับสมาคมครูผู้ปกครองศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันจัดพิธีไหว้ครูช่างองค์พระวิษณุกรมขออภัยค่ะองค์พระวิษณุกรรมประจำปี 2568 ที่โดม 70 ปีของวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี นายวราวุฒิศิลปอาชาอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานเปิดพิธีไหว้ครูช่างองค์พระวิษณุกรรมประจำปี 2568 โดยมีนายประภัสโพธสุทน สส.สุพรรณบุรี นายณัฐพงษ์สงวนจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐ คณะครูนักเรียนนักศึกษาศิษย์เก่า และผู้ประกอบการด้านช่างทุกสาขาเข้าร่วมโดยพิธีเริ่มด้วยการบวงสรวงอัญเชิญเทพยดา ณ ศาลเพียงตา ต่อด้วยประธานในพิธีโปรยข้าวตอกดอกไม้ ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ และนำผู้ร่วมงานเวียนเทียนรอบองค์พระวิษณุกรรม ก่อนร่วมกล่าวคาถาครอบครูรวม และพิธีมอบทุนการศึกษา จากนั้นประธานกล่าวปราศัยในโอกาสพิธีไหว้ครูช่าง ก่อนเข้าสู่พิธีกล่าวลา เครื่องสังเวยและส่งเทพพยดาสำหรับพิธีไหว้ครูช่างองค์พระวิษณุกรรม วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 88 โดยปีนี้มีเครื่องสังเวยรวม 687 โต๊ะ นับเป็นพิธีไหว้ครูช่างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีเป้าหมายเพื่อสืบสานประเพณีไหว้ครูช่าง ส่งเสริมอัตลักษณ์กตัญญูบูชาครู และเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบันและคณาจารย์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี พระสุพรรณวชิราภรณ์เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี เจ้าอาวาสวัดดอนเจดีย์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายณัฐพงษ์สงวนจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2568 โดยมีส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรเอกชน และภาคประชาชนในจังหวัดสุพรรณบุรี รวมวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ตามลำดับ
ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและวันพ่อแห่งชาติประจำปี 2568 ค่ะ นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2568 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอจิตอาสา 904 ผู้นำชุมชนและประชาชนเข้าร่วมที่วัดป่าเลไลวรวิหารจังหวัดสุพรรณบุรี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณก่อนดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีและผู้เข้าร่วมกิจกรรมกล่าวคำปฏิญาณเราทำความดีด้วยหัวใจพร้อมกัน3ครั้งและร่วมกิจกรรมฉีดล้างพื้นถนนทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์และปฏิบัติงานกิจกรรมจิตอาสา จังหวัดสุพรรณบุรีจัดพิธีสวดพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2568 ที่ศาลาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชวัดป่าเลไลวรวิหารตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีพระศรีธวัฒน์เมธีรองเจ้าอาวาสวัดป่าเลไลวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีสวดพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2568 เพื่อส่งเสริมให้ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมกันทำความดีถวายพระราชกุศลแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นำหลักคำสอนทางศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิตสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันเกี่ยวเนื่องกับสถาบันหลักของชาติและเสริมสร้างความรักความสามัคคีของประชาชนในชาติให้มั่นคงสืบไป โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ประธานในพิธีจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ประธานในพิธีพร้อมผู้เข้าร่วมพิธีตักบาตรประธานในพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหาร ประธานในพิธีพร้อมผู้เข้าร่วมพิธีถวายภัตตาหารและจตุปัจจัยไทยธรรม และประธานในพิธีทอดผ้าไตรจำนวน10ไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์พระสงฆ์อนุโมทนา ประธานในพิธีกรวดน้ำรับพรเป็นอันเสร็จพิธี ที่ศาลาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชวัดป่าเลไลวรวิหารตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 7 ธันวาคม 2568 เพื่อถวายพระกุศล และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะและพระปณิธานอันแน่วแน่ในการบำเพ็ญพระกรณียกิจด้วยพระหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ล้วนเป็นที่ประจักษ์ในดวงใจของพระสกนิกรชาวไทยตลอดมา โดยมีพระครูอมรสุภกิจผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดป่าเลไลวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้แทนรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุพรรณบุรี รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจเจ้าหน้าที่และประชาชนเข้าร่วมพิธี
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีประธานในพิธีส่งมอบโครงการส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาหรือว่า solar rooftop ในพื้นที่อำเภอด่านช้างค่ะ นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีส่งมอบโครงการส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาหรือ solar rooftop สำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลด่านช้างขนาด 3 เฟส 5 กิโลวัตต์โดยมีนายปัญญาประทีปพรศักดิ์นายกเทศมนตรีตำบลด่านช้างหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมงานที่หอประชุมเทศบาลตำบลด่านช้างสำหรับการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลด่านช้างประสบปัญหาค่าไฟฟ้าเฉลี่ยในแต่ละเดือนกว่า 19,000 บาทซึ่งการใช้ไฟฟ้าดังกล่าวจะใช้ในช่วงเวลากลางวันที่ส่วนใหญ่จะถูกใช้ไปกับระบบปรับอากาศหากมีการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาหรือ solar rooftop จะสามารถลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้ากว่า 3,800 ถึง 5,700 บาทต่อเดือนจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีและคณะเดินทางถึงโรงเรียนบ้านวังยาวตำบลวังยาวอำเภอด่านช้างเพื่อตรวจเยี่ยมและทำพิธีส่งมอบโครงการส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาหรือ solar rooftop สำหรับระบบสูบน้ำของโรงเรียนวังยาวขนาด 1 เฟส 3 กิโลวัตต์โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนวังยาวคณะครูและนักเรียนให้การต้อนรับซึ่งเป็นในปีงบประมาณ 2568 ค่ะ สำหรับระบบสูบน้ำให้กับโรงเรียนวังยาวสามารถลดค่าไฟฟ้าได้คิดเป็นเงินประมาณ 2,000 ถึง 2,400 บาทต่อเดือนและโครงการส่งเสริมการใช้ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์แบบลากจูงขนาดไม่น้อยกว่า 3,060 วัตต์งบประมาณอยู่ที่ 750,000 บาทค่ะ ซึ่งก็สามารถลดการใช้พลังงานในการสูบน้ำได้ประมาณ80%ถึง90%และสามารถขยายผลไปสู่เกษตรกรกลุ่มอื่นๆ ในพื้นที่ตำบลวังยาวได้อีกด้วยค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆเชิญพวงมาลาพระราชทานไปวางที่หน้าหีบศพกำลังพลซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้เวลา 18:30 น.ที่วัดวังน้ำเย็นอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพจ่าสิบตรีจิรวัฒน์มุ่งกลางกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2568 ในการนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานไปวางที่หน้าหีบศพด้วย ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่ครอบครัวจ่าสิบตรีจิรวัฒน์มุ่งกลางเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจอย่างความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
ที่ศาลาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชวัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี พระศรีทวัฒเมธี รองเจ้าอาวาสวัดป่าเลไลวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทานอุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสวรรคตครบปัญญาสมวาน50 วันโดยมีส่วนราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธี
ที่
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้ณวัดองครักษ์อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีพลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเชิญถุงยังชีพพระราชทานไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน130 รูปและมอบถุงยังชีพพระราชทานเบื้องหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาจำนวน 2,470 ถุงให้แก่นายอำเภอและตัวแทนประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ 10 อำเภอของจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อเชิญไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยต่อไป จังหวัดสุพรรณบุรีประสบอุทกภัยตั้งแต่วันที่ 8 กันยายน 2568 ประกอบกับในช่วงวันที่ 30 ตุลาคม 2568 ถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 มีฝนตกหนักสะสมในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของจังหวัดสุพรรณบุรีทำให้ปริมาณน้ำที่สะสมในพื้นที่ไหลลงสู่คลองจระเข้ 3,000 คลองสองพี่น้องและแม่น้ำท่าจีนทำให้เกิดอุทกภัยขยายเป็นวงกว้างครอบคลุม 10 อำเภอ 82 ตำบล 595 หมู่บ้าน 22,919 ครัวเรือน จากนั้นเดินทางไปยังหมู่ 1 ตำบลองครักษ์อำเภอบางปลาม้าเชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวกลุ่มเปราะบางจำนวน 3 ครอบครัวเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพจ่าสิบตรีจิรวัฒน์มุ่งกลางกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้เวลา 14:40 น.ณ วัดวังน้ำเย็น อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพจ่าสิบตรีจิรวัฒน์มุ่งกลาง อายุ 32 ปี กำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2568 และเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวจ่าสิบตรีจิรวัฒน์มุ่งกลางเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับศพกำลังพลทุกนายที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆเชิญพวงมาลาพระราชทานไปวางที่หน้าหีบศพกำลังพลซึ่งเสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้เวลา 16:30 น.ที่วัดหนองตะคลองอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพพลทหารกฤติกรสร้อยระยะกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2568 ในการนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานไปวางที่หน้าหีบศพด้วย ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมอบให้แก่ครอบครัวพลทหารกฤติกรสร้อยระยะเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ องคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพพลทหารกฤติกรสร้อยระยะกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้เวลา 14:40 น. ณ วัดหนองตะคลอง อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีไปเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพพลทหารกฤติกรสร้อยระยะอายุ 21 ปีกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2568 และเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวพลทหารกฤติกรสร้อยระยะเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่ราษฎรผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีทั้ง 10 อำเภอเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจที่ศาลาปฏิบัติธรรมหลวงปู่เทพโลกอุดรวัดบ้านดงน้อยหมู่ที่ 10 ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี โดยนายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับมอบหมายจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้เป็นประธานในพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน 2,500 ผืนโดยมอบให้แก่นายอำเภอทั้ง 10 อำเภอเป็นผู้แทนรับมอบผ้าห่มพระราชทานเพื่อนำไปมอบให้แก่ราษฎรในพื้นที่ต่อไปและมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจำนวน 150 ผืนโดยมีรองนายกเหล่ากาชาดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมเชิญผ้าห่มพระราชทานมอบแก่ราษฎรผู้ประสบภัยหนาว
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเองเนี่ยก็มีการจัดกิจกรรมน้องเหนอมินิมาราธอนซอฟต์พาวเวอร์สุพรรณบุรีด้วยค่ะ นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมน้องเหนอมินิมาราธอนซอฟต์พาวเวอร์สุพรรณบุรีค่ะที่บริเวณบึงบ้านโพนะคะตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะโดยมีนายกองเอกเชษฐาขาวประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีส่วนราชการนักวิ่งและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกว่า 1,500 คนซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะคะเป็นการวิ่งประเภท fun run ค่ะระยะทาง 6 กิโลเมตรโดยใช้เส้นทางรอบบึงบ้านโพและมีการมอบถ้วยรางวัลให้กับผู้เข้าเส้นชัยลำดับที่1ถึง10นะคะซึ่งแบ่งเป็นประเภทชาย 10 คนและประเภทหญิง 10 คนค่ะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างการรับรู้อัตลักษณ์แบรนด์น้องเหนอซึ่งใช้เป็นสัญลักษณ์ของมาตรฐานในการรับรองสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อปสินค้าทางการเกษตรด้านการบริการและด้านการท่องเที่ยวนะคะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้บริการผู้ประกอบการผู้บริโภคผ่านการจัดกิจกรรมเชิงบวกส่งเสริมให้ทุกคนนั้นได้ออกกำลังกายด้วยกิจกรรมการวิ่งมินิมาราธอนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายจิตใจและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะ ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานตรวจเยี่ยมกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับพระราชทานกระบือทรงไถ่ชีวิตพระราชทานในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ พลเอกศิวะพระมรทัตประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับ 10 ปฏิบัติหน้าที่รองหัวหน้าคณะทำงานฝ่ายอำนวยการโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยเป็นประธานตรวจเยี่ยมกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับพระราชทานกระบือทรงไถ่ชีวิตพระราชทานที่องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีนายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีส่วนราชการจิตอาสาและประชาชนในพื้นที่ร่วมรับการตรวจเยี่ยมซึ่งได้มีการบรรยายสรุปการดำเนินโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยในพื้นที่จากนั้นประธานและคณะเดินทางไปยังโคกหนองนาสวนใหญ่สุขศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาควายไทยที่เพื่อเป็นการตรวจเยี่ยมกระบือในโครงการจำนวน 5 รายในพื้นที่หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 6 หมู่ 7 หมู่ 8 และหมู่ 14 ของตำบลพลับพลาชัยค่ะทั้งนี้โครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาพันธุ์กระบือให้มีลักษณะดีมีคุณภาพเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอนุรักษ์พันธุ์กระบือบ้านส่งเสริมภูมิปัญญาไทยโดยใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมที่นำกระบือไทยใช้ประโยชน์ในการทำเกษตรกรรมต่อยอดการเลี้ยงกระบือสู่การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงส่งเสริมเพื่อทำให้เกิดศูนย์การเรียนรู้ด้านเกษตรกรรมและการอนุรักษ์ขยายพันธุ์กระบือไทยสู่สังคมด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้มีชีวิตที่ดีขึ้นและแก้ปัญหาวิกฤตการณ์กระบือไทยอย่างเป็นรูปธรรม
จังหวัดสุพรรณบุรีครับมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ประสบภัยจากกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีครับ ที่วัดสูงสุมานมหันตารามหมู่ที่ 2 ตำบลจระเข้ใหญ่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคให้ผู้ประสบภัยจากกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีจำนวน 1,000 ชุดเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในการบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าในพื้นที่อบต.จระเข้ใหญ่จำนวน 500 ชุดอบต.วังน้ำเย็นจำนวน 205 ชุดเทศบาลตำบลบ้านแหลม 195 ชุดเทศบาลตำบลบ้านแหลม 100 ชุด ทั้งนี้อำเภอบางปลาม้าได้เกิดสถานการณ์อุทกภัยตั้งแต่วันที่ 8 กันยายน 2568 ประกอบกับช่วงวันที่ 30 ตุลาคม 2568 ถึง 3 พฤศจิกายน 2568 ได้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ประกอบกับมีน้ำจากแม่น้ำท่าจีนระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมในหลายพื้นที่จึงทำให้มีน้ำท่วมขังอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันครับ
ไปติดตามข่าวในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ โดยประสบกนิกรชาวจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่บริเวณด้านหน้าที่ว่าการอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี นายณัฐพงษ์สงวนจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เดินทางมาตรวจเยี่ยมความเรียบร้อย และเป็นประธานในพิธีปล่อยขบวน ส่งประสบกนิกรชาวสุพรรณบุรีจากอำเภอสองพี่น้อง และอำเภออู่ทองกว่า 750 คน โดยสารรถบัสจำนวน 17 คัน เดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท กรุงเทพมหานคร เพื่อร่วมถวายความอาลัย และแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหาร อปท ผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีปล่อยขบวน ซึ่งส่วนราชการต่างๆ ที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกนะคะในการเดินทางเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด ทั้งฝ่ายปกครองจังหวัด ฝ่ายปกครองอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตำรวจภูธร ตำรวจทางหลวง สาธารณสุข และขนส่งจังหวัดค่ะ ซึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีนั้นได้เตรียมความพร้อมในด้านสถานที่ อุปกรณ์อำนวยความสะดวก บุคลากร เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร เจ้าหน้าที่ขนส่งตรวจสภาพรถโดยสาร แพทย์พยาบาล ตลอดจนอาหารและเครื่องดื่ม และมาตรการด้านการเดินทาง ความอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ ก่อนออกเดินทางเข้าสู่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบรมมหาราชวังต่อไปค่ะ